สวัสดีครับ วันนี้พามาชม130รุ่น7นะครับ หาดูยากนะครับรุ่น7แถวบ้านเรา กำลังเปิดบ่อไม้ครับ ส่วนมากจะเห็นแต่รุ่น8นะครับวันนี้พามาชมรุ่น7ของทีมงานชายสามนะครับ ทีมงานทางศรีนรงค์ครับ ถ้ามองผ่านๆนี่มันเหมือนรุ่น8เลยนะครับ โอ้เร็วมากเลยครับนี่ ทั้งเร็วทั้งแรงครับ เสียเอ็มนำเข้าจากนอกนะครับเก่านอก นู่นครับเท่าแกเดินมาแล้วครับเท่าแกนี่เท่าแกไปได้นอนครับ ยังไงเท่าแก หิวข้าวกันยัง
จอดกินใครกินมันแล้ว ซื้อไอ้นั่นแหละไอ้ไก่ย่างข้าวเหนียวทำด้วยกินด้วย
ไอ้ต้นแนะนำให้กินร้านไอ้ปะ ไอ้หมูปิ้งนั่นน่ะเขามีข้าวด้วยไหมใกล้โรงเรียนน่ะ
นี่
เออละง่าย
กินด้วยทำด้วย
หาดูยากนะรุ่น7นะ แถวบ้านเราอ่ะ
สองคันเลยเนี่ย
ของใครคันหนึ่ง
รอ ต้องต้มอยู่ ที่หมา
คือถ้ามองด้วยสายตาเปล่าขับผ่านๆมันรุ่น8เลยนะ
อ้วนกว่า
ใช่ไหม
กับตัวเทียบกันแล้วอ้วนกว่า ตัวนี้จะอ้วนกว่าหัวใหญ่
ดูหาดูยาก
หัวก็มันตัวมันจะใหญ่
ถ้าใครเห็นนี่คือรุ่น8ไว้ก่อน
มันดูตัวเล็ก
เออจริง
ตัวทรงของเอวตัวเดียวกันเลย
ใช่
ต่างที่เครื่อง
ไอตัวนี้มีกล้องไหมเมื่อก่อน
รุ่นนี้ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องวะ
จะมีรุ่น8ขึ้นไป
อืม แต่รุ่น7หัวเก๋งหลังมันดำเนาะสีมันอะ
ต่างตรงเนี้ย
ต่างเนี่ย
ถ้าโหจะโค้ง
ถ้าทำสีไปถ้าทำสีเหลืองไปก็รุ่น8
ถ้าคนดูเป็นก็ไม่เหมือน
บอก
อ๋อตัวนี้โค้งรุ่น8จะตรง
เดี๋ยวโค้งตรงไหน
ข้างบนจะเป็นแนวโค้ง
อ๋อ
นูนเนี่ย แต่ถ้าเป็น8จะเหลี่ยม
มองยากนะ แต่เครื่องตัวเดียวกันไหมเครื่องปั๊ม
ปั๊มใกล้เคียงเป็นเครื่องของละตัว
ใช่บ่
เครื่องของละตัวผมเป็นขมิ้น
แล้วรุ่น8ล่ะ
จะมีความเร็ว รุ่น8รุ่น10เจอปัญหาไฟฟ้า
โอ้ยโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีเหมือนเขานี่ถ้าถ่ายใกล้เสียงเครื่องนี่มันไม่โฟกัสเลยนะ มันเสียงลมเสียงอะไรแทรกไปหมด แต่ถ้า iPhone มันพอฟังออกนะ ขอก็ได้คลิปลง YouTube อ่ะ
จะใส่ปั๊มติ๊กช่วยมันเลย
ฮะ
จะใส่ปั๊มติ๊กช่วยแต่ตอนเช้าสตาร์ทยาก
อันนี้มันเป็นปั๊มทั่วไปเหมือนหกล้อบ่
ปั๊มธรรมดาหกล้อ
ปั๊มสายนะ
ปั๊มสาย เป็นคันเร่งไฟฟ้าเฉย
เออไอเสียงเดินอย่างนี้มันเป็นยังไงมันใช้อะไรควบคุมไอ้ต๊อดต๊อดเนี่ยเสียงเนี่ยอยากได้ไหม
กันดี
ไม่มี มีแต่ตัวใหญ่ ไม่อยากได้ใส่หกล้อไง
อ๋อ
ถอยอ่ะ
อันนี้มันตอนจมวันนั้นไงเสียงมันเลยเบาไปเลย
อันนี้ขยายสระบอก
โอ้ยเพิ่ม
บอกเจ้าของเขายัง
เจ้าของอยากได้ละ เจ้าของที่แรกบอกตกลงกันถึงนี่แต่ว่าทางนี้บอกว่ากลัวดินไม่หมด ก็เลย
โอ้ปีกนะรักแท้ปีกเนี่ย
นะเหลือแค่นี้
อ๋อหักบ่นี่ว่าแต่ทำไว้แค่นี้
ทำไปเมตรกว่าเมตร10
แค่นี้ก็ดีนะไม่ตึงนี่
อันนี้ถือว่าไม่ต้าน
นั่นแหละมันไม่ตึงไม่ต้านรถ
คือมันเหลือแค่นี้พูดง่ายๆมันเหลือแค่นี้จะได้มันทนแล้วแหละรู้แหละมันเหลือแค่นี้
ที่เหลือก็น็อตน่ะ
เชื่อมเอ้ามีแต่งานเชื่อมไม่ได้น็อต ไม่ได้
ของพี่ไปงัดต้นมะขามรู้เรื่องเลย เรียบร้อยเลย
กระเด็นเลยวะ
เบี้ยวไม่หักเบี้ยว
เหล็กอะไรไม่เบี้ยว
เหล็กทั่วไปเราแหละใบมีดแหละแต่พูดถึงไอ้เหล็กที่เชื่อมมาคือมันเบี้ยวด้วย ไอ้รอยเชื่อมอ่ะเหมือนแต้มเอาไว้อ่ะหลุดมาหมดเลย